โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ข้อ 10 จากรูปที่กำหนดให้ มีมุมทั้งหมดกี่มุม โจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราหาว่ามีมุมทั้งหมดกี่มุมนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่ามุมนั้นน่ะ หมายถึงอะไรนะคะ จุดปลายของรังสีสองรังสีเนี่ยนะคะมาพบกันที่จุดจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้เนี่ยทำให้เกิดยอดมุมนะคะ อันนี้คือจุดยอดมุมเกิดมุมนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าอันนี้มุมเราก็มาหาว่ามีมุมทั้งหมดกี่มุมในรูปนี้นะคะ อันนี้คือจุดยอดมุม มีรังสีสองรังสีนะคะ อันนี้ก็เกิดเป็นมุมที่1นี่เป็นจุดยอดมุมมีรังสีสองรังสีมีที่มีจุดปลายมาพบกันอันนี้เป็นมุมที่2อันนี้เป็นจุดยอดมุม มีปลายของรังสีสองรังสีมาพบกัน อันนี้ก็เป็นมุมที่3นะคะ เพราะฉะนั้นมีมุมทั้งหมด3มุม คำตอบข้อนี้ก็คือ3ค่ะ